เสื้อผ้ายังมีไซส์แว่นตาก็มีไซส์เหมือนกันนะคะ วันนี้นางพามาดูขนาดหรือว่าไซส์แว่นนะคะว่าไซส์ขนาดไหนที่จะเหมาะสมกับรูปหน้าเรานะคะ ด้วยไซส์ของตัวแว่นนะคะ ก็จะมีหลากหลายขนาดมากเลย อาจจะถ้าเป็นรูปหน้าเล็กหน่อยไซส์ก็จะประมาณ สี่สิบ กว่าๆบางคนก็ สี่สิบหก สี่สิบแปด นะคะ จะไม่ถึง ห้าสิบ อย่างเช่นตัวนี้ค่ะก็คือจะไซส์อยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด เนาะก็จะเหมาะสมกับคนที่รูปหน้าเล็ก ถ้าบังเอิญนางอย่างคนที่คนมีแก้มเหมือนนางหรือว่ารูปหน้ากว้างค่อนข้างกว้างอย่างเงี้ยไปเลือกไซส์ขนาดที่มันผิดนะคะหรือว่ามันเล็กกว่าหน้าเห็นไหมคะหน้านางก็จะดูใหญ่ขึ้นแล้วที่สำคัญแว่นมันก็จะบีบแล้วก็กดด้านข้างที่สำคัญเวลาเราสวมใส่นะคะขาแว่นมันก็จะถ่างออกด้วย อันนี้คือไซส์ที่มันไม่เหมาะสมกับรูปหน้านะคะ ถ้าเป็นคนรูปหน้าประมาณนางแต่ทีนี้ลองมาดูค่ะ ถ้าเกิดว่านางเพิ่มอีกสักนิดนึงก็คือเป็นไซส์ห้าสิบสอง ไซส์ห้าสิบสอง ก็คือง่ายๆนะคะ ถ้าดูไซส์ให้ลูกค้าสังเกตตรงด้านข้างตรงหน้าบล็อกตรงนี้ค่ะ มันจะมีเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้นะคะ แล้วก็มีขนาดบอกให้หลังสังเกตตรงบล็อกได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าตรงบล็อกไม่มีขนาดไซส์เราก็ไปดูที่ก้านขาแว่นได้นะคะเขาจะมีขนาดตรงด้านในเนี่ยบอกอยู่นะคะอ่ะพอนางขยับมาเพิ่มเป็นไซส์ห้าสิบสอง มันก็จะกว้างขึ้นค่ะนะคะ ก็จะรู้สึกสบายมากขึ้นนะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคนที่รูปหน้ากว้างเหมือนนางเนี่ยอย่างเนี้ยก็คือนางก็จะเลือกไซส์ที่มันพอดีกับรูปหน้านางอย่างเช่นตัวเนี้ยค่ะก็คือจะไซส์อยู่ประมาณ ห้าสิบห้า พอ ห้าสิบห้า ปุ๊บอ่ะเห็นไหมคะนางก็จะใส่พอดีเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญเก็บด้านข้างทำให้ดูแก้มน่ะเราน้อยลงแล้วมันพอดีมากๆเลยที่สำคัญบริเวณก้านขาแว่นนะคะด้านข้างจะไม่สัมผัสหน้าเราด้วยนะคะ ใส่สบายเลยค่ะ อันนี้ก็คือไซส์ที่เหมาะสมกับคนรูปหน้าเหมือนนางนะที่กว้างขึ้น แต่ถ้าคนรูปหน้าเล็กๆหน่อยก็ไซส์สี่สิบ up ได้ก็ต้องมาลองทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมาลองสวมใส่ด้วยตนเอง หรือถ้ายังไงสงสัยเพิ่มเติมหรือว่าอยากให้นางช่วยแนะนำไซส์ขนาดที่เหมาะสมแล้วแว่นทรงที่สวยเหมาะกับรูปหน้าก็แนะนำมาหานางที่ร้านแว่นตาออร่ามหาชัยนะคะ